สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป สี่ นะคะที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะ จุดประสงค์นะคะก็คืออยากให้นักเรียนนะคะหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันและนำไปใช้ได้นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะคะเราก็จะทบทวนการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบแล้วก็เต็มร้อยนะคะ นะ อ่ะ มาดู ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะเต็มสิบของ แปดสิบห้านะคะแปดสิบห้าเราต้องการเต็มสิบนะคะเราก็ไปดูที่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยเป็นเลขอะไรเอ่ยหลักหน่วยเป็นเลขห้านะคะอ่าเหมือนที่คุณครูเคยบอกไว้แล้วในคลิป ก่อนนะคะก็คือเลขห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะ เราก็ค่าประมาณก็จะเป็นค่าตัวเลขที่ มากกว่านะคะส่วนศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะก็จะเป็นค่าประมาณที่ น้อยนะคะ นะคะดังนั้นค่าประมาณของ เต็มสิบของแปดสิบห้าก็คือเก้าสิบนั่นเองนะคะ อ่า ไปดูข้อที่สองนะคะค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของแปดร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะเราต้องการเต็มสิบนะคะค่าประมาณจำนวนเต็มสิบของแปดร้อยเจ็ดสิบสี่นั้นคือเท่าไหร่นะคะ อ่าเราก็ต้องหาก่อนก็คือ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่นี้จะอยู่ระหว่าง เต็มสิบนะคะจำนวนเต็มสิบใดกับเต็มสิบใดนะคะก็คือจะอยู่ระหว่างนะคะแปดร้อยเจ็ดสิบ แปดร้อยแปดสิบนะคะจากนั้นเราต้องการเต็มสิบนะหลักร้อยเราไม่ต้องไปดูเลยนะคะเราต้องการเต็มสิบ เราก็ไปดูที่หลักหน่วยหลักหน่วยเป็นเลขสี่นะคะก็ต้องเลือก ค่าประมาณที่น้อยนะคะจำนวนเต็ม สิบที่น้อยนะคะก็คือแปดร้อยเจ็ดสิบนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูค่าประมาณเต็มสิบของ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะคะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เราต้องการเต็มสิบนะคะเราก็ไปดูที่หลักสิบนะหลักร้อยกับหลักพันเราไม่ต้องไปดูนะคะมันก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะ แล้วก็ไปดูต้องการค่าประมาณเต็มเต็มสิบก็ต้องไปดูที่หลักหน่วยนะคะแลขวา ไปดูที่หลักหน่วยเป็นเลขเก้านะคะดังนั้นเลขสี่ก็ต้องกลายเป็นเลขห้านะคะก็ต้องเป็นค่าประมาณที่มากกว่าก็คือ สองร้อย เอ่อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของแปดสิบห้านะ แปดสิบห้าเต็มร้อยนะคะเต็มร้อยตัวนี้ไม่มี นะไม่มีหลักร้อย นะแปดสิบห้าเราถ้าเรานึกถึงเส้นจำนวนนะคะแปดสิบห้านะ มันก็จะอยู่ใกล้เข้าไปถึงหนึ่งร้อยแล้วนะคะดังนั้นเป็นเลขห้าดังนั้นก็ต้องเป็นจำนวนที่มากนะคะหลักหน่วยเป็นเลขห้า อ่า อ่า ดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของ แปดสิบห้าก็คือหนึ่งร้อยนั่นเอง ทีนี้มาดูข้อห้านะคะค่าประมาณ จำนวนเต็มร้อยของแปดร้อยเจ็ดสิบสี่นะคะต้องการเต็มร้อยนะคะเราก็ไปดูที่หลักสิบ หลักสิบมันเป็นเลขอะไรนะคะหลักสิบเป็นเลขเจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะต้องเป็น จำนวนที่มากกว่าก็คือจะไม่ใช่แปดร้อยนะคะดังนั้นค่าประมาณเต็มไอประมาณจำนวนเต็มร้อยของแปดร้อยเจ็ดสิบสี่คือเก้าร้อยนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูค่าประมาณนะคะจำนวนเต็มร้อยของ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า นะคะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า หลักพันเราไม่ต้องไปดูค่ะเพราะเราต้องการเต็มร้อยเต็มร้อยเราไปดูเจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อย นะคะ เจ็ดร้อยทีนี้เราไปดูหลักสิบค่ะ เราแลไปดูแลขวาไปดูหลักสิบหลักสิบเป็นเลขสี่ เป็นเลขสี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะตัวเลขหลักเจ็ดต้องมีค่าเป็นตัวเลขที่น้อยก็คือ สองพันเจ็ด ร้อย นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ดูค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะคะก็จะลงท้ายด้วยคำว่าพันนะ ค่าเป็นจำนวนเต็มเอ่อค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก็จะ เอ่อก็ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยก็จะลงท้ายด้วยหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยอย่างนี้ค่าประมาณเต็มสิบก็จะเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันก็เหมือนกันนะคะก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่า หนึ่งพัน นะ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะคะ จะมีเลขโดดนะคะในหลักหน่วย หลักร้อยไอหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนี่เป็นเลขศูนย์นี่เห็นไหมหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเป็นเลขศูนย์นะคะ นี่ อ่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันเลยนะคะเรามาดู นะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ สองพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบ เราต้องอยู่ หาจำไอ หาดูว่าจำไอนวล สองพันสามร้อยห้าสิบ นี้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใดนะคะมันก็คือ สองพัน กับ สามพัน นะคะเราต้องเอาจำนวนพันตรงนี้ก่อนแล้วก็เพิ่มไปนะคะจำนวนที่มากกว่าก็คือ สามพัน นะคะทีนี้เรามาดูเส้นจำนวนนะนักเรียนคงจำได้นะคะเส้นจำนวนนะเราก็มาหาดูว่า สองพันสามร้อยห้าสิบ นั้นอยู่ใกล้ จำนวนเต็มพันใดนะคะนี่เราก็ไปดูที่เลขอะไรเอ่ย จำนวนเต็มพันนะคะค่าประมาณจำนวนเต็มพันเราต้องไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขสาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามดังนั้น ค่าประมาณที่ได้ต้องเป็นจำนวนที่น้อยนะคะก็คือ สองพัน นั่นเองค่ะ อ่านี้มาดูนะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ สองพันห้าร้อย ทีนี้นะคะ สองพันห้าร้อย จำนวนที่อยู่ระหว่าง สองพันห้าร้อย นะคะจำนวนเต็มพันที่อยู่ระหว่าง สองพันห้าร้อย ก็คือ จำนวน สองพันห้าร้อย อยู่ระหว่างจำนวนเต็มพัน ใดก็คือ สองพัน กับ สามพัน นะคะทีนี้เราก็มาดู สองพันห้าร้อย มาอยู่ตรงกลางพอดีนะคะอยู่ตรงกลางพอดีทีนี้ เราก็ไปดูที่เลขหลักร้อยค่ะต้องการเต็มพันให้ดูที่หลักร้อย หลักร้อยเป็นเลขอะไรคะเป็นเลขห้า ครูบอกแล้วว่าห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะต้องได้ค่าประมาณ เต็มพันที่มากกว่าก็คือ สามพัน นั่นเองค่ะ นะ ต่อไปนะคะมาดู เริ่มไม่มีเส้นจำนวนแล้วนะคะเส้นจำนวนไม่มีแล้วนะคะเราต้องแยกให้ออกว่า ดูที่เลขต้องการค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้ไปดูที่หลักร้อยนะคะข้อหนึ่ง สามพันห้าร้อย นะคะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใด นะคะก็คืออยู่ระหว่างจำนวนเต็ม สามพัน กับ สี่พัน นะคะ สามพัน กับ สี่พัน นะ ทีนี้เราต้องการหลักไอ้จำนวนเต็มพันเราก็ไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขอะไรคะเป็นเลขห้าเลขห้าดังนั้นค่าประมาณจำนวนเต็มพันต้องได้จำนวนที่มากกว่าก็คือ ค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ สามพันห้าร้อย ก็คือ สี่พัน นะคะเห็นไหมลงท้ายคำว่าพัน ต่อไปมาดูข้อสองค่ะทีนี้ เข้าสู่หลักหมื่นแล้วทีนี้เราไม่สนใจหลักหมื่นค่ะเราไม่สนใจเลขหนึ่งนะเราไปสนใจที่เลขหลักพันกับหลักร้อยนะคะนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนะคะ เราก็มาดูว่ามันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใดก็มันก็คืออยู่ระหว่างหนึ่งไอหมื่นสี่พันกับหนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ ดังนั้น เราก็ไปดูนะคะเราต้องการจำนวนเต็มพันนะเต็มพันเราก็ไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขอะไรล่ะคะเป็นเลขหนึ่ง นะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะดังนั้นค่าประมาณต้องได้เป็นไอค่าประมาณเต็มพันที่น้อยดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน นั่นเองแน่ อ่าไม่ยากเลยนะคะต่อไปมาดูหลักแสนเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะหลักแสนเราไม่ได้สนใจที่หลักแสนหลัก ล้านนะคะเราตอนนี้เราหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะเราก็ต้องดูที่จำนวนเต็มพันแล้วก็ไปดูที่หลักร้อยว่ามันเป็นตัวเลขอะไรนะคะอ่าเรามาดูนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งแสนสองหมื่ มื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ นะคะเราก็ไปดูว่ามันอยู่ระหว่าง จำนวนไอ้เต็มพันใดนะคะก็อยู่ที่เห็นไหมหลักแสน หลักแสนไม่ได้หลักไอ้หมื่นกับหลักแสนไม่ได้ไปแตะต้องนะคะก็ยังเป็นหนึ่งหมื่น ไอ้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กับหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันนะคะทีนี้เราก็ไปดูเราต้องการเต็มพันเราก็ไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขแปด ห้าหกเจ็ดแปด นะคะค่าประมาณต้องเป็น จำนวนที่มากนะคะแน่ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบ ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นั่นเอง นะไม่ได้ยากเลยนะคะทีนี้เรามา ทดสอบนะคะการหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันนะนี่ นี่อันนี้นะคะ เอ้าคุณครูขาทำไมตัวนี้เป็นไม่มีหลักพันนะข้อหนึ่งนี้ไม่มีหลักพันเลยนะ เจ็ดร้อยหกสิบสามค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของเจ็ดร้อยหกสิบสามคืออ้าวเราก็มาดูว่าเจ็ดร้อยหกสิบสามอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใดก็คืออยู่ศูนย์ ระหว่างศูนย์กับ หนึ่งพัน ดังนั้นหลักร้อยเราไปดูหลักร้อยคุณครูบอกว่าต้องการจำนวนเต็มพันต้องไปดูหลักร้อยว่ามันเป็นเลขอะไรมันเป็นเลขเจ็ดนะคะเป็นเลขเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ต้องได้จำนวนที่มากก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ อ่าทีนี้มาดู ห้าพันสองร้อยหกสิบ นะคะค่าประมาณจำนวนเต็มพันของ ห้าพันสองร้อยหกสิบ แล้วก็มาดูว่า ค่าไอ้มันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใดนะคะก็อยู่ระหว่าง ห้าพัน กับ หกพัน นะหลักนั้นเราต้องการจำนวนเต็มค่าประมาณจำนวนเต็มพันเราก็ไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขสอง นะเลขสอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะก็ได้ค่าประมาณที่น้อยกว่าก็คือ ห้าพัน นั่นเองนะคะนี่ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะต่อไปมาดูหลักหมื่นนะคะหลักหมื่น สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเราก็มาดูว่ามันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันไหนหลักหมื่นเราไม่สนใจค่ะ นี่หลักพันมันอยู่ สามพัน มันก็ต้องเอา สองหมื่นสามพัน ก่อนนะคะกับ สองหมื่นสี่พัน จากนั้นเราไปดูที่หลักร้อยนะคะต้องการค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันต้องไปดูที่หลักร้อยว่ามันเป็นเลขอะไรมันเป็นเลขห้านะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้าดังนั้นต้องได้จำนวนที่มากกว่าก็คือ สองหมื่นสี่พัน นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูที่หลักแสนบ้างแหมหลักแสนไม่ต้องกลัวนะคะเราไม่ได้ดูที่หลักหมื่นหลักแสนแต่เราต้องดูที่หลักพันกับหลักร้อยนะคะ ค่าประมาณจำไอเป็นจำนวนเต็มพันของ สามแแสนสี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เราก็มาดูว่ามันอยู่ระหว่างไหนนะคะมันอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันใดนะคะ มันอยู่ระหว่าง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน กับ สามแสนสี่หมื่นหกพัน ทีนี้เราต้องการจำนวนเต็มพันค่าประมาณจำนวนเต็มพันเราต้องไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะต้องได้ค่าประมาณเป็นจำนวนที่น้อยก็คือ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่ห้าโอ้หลักล้านมาแล้วนะคะหลักล้านเราไม่ต้องกลัวนะคะหนึ่งค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันของ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ต้องไปกลัวค่ะ เราก็มาดูว่ามันอยู่ระหว่างไหนนะคะอยู่ระหว่างจำนวนเต็มพันคือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พัน กับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน เราต้องการค่าประมาณจำนวนเต็มพันเราต้องไปดูที่หลักร้อยหลักร้อยเป็นเลขห้าดังนั้นค่าประมาณต้องได้จำนวนที่มากกว่านะคะก็คือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน นั่นเองนะคะอ้าวนะได้แล้วนะคะ อ้าวนะ เคล็ดลับนะคะเคล็ดลับนะคะ ถ้าเราต้องการนะคะถ้าเราต้องการ นะคุณครูสรุปให้เลยนะคะ ถ้าต้องการค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน ให้ไปดูที่หลักร้อยว่ามันเป็นเลขอะไร นะคะถ้าต้องการจำนวนเต็มร้อยนะคะเออเต็มพันทีนี้ให้ไปดูที่หลักร้อย ถ้าต้องการเต็มร้อยให้ไปดูที่หลักสิบ ถ้าต้องการค่าประมาณเต็มสิบให้ไปดูที่หลักหน่วยนะคะว่ามันเป็นเลขไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ได้ค่าประมาณที่น้อยกว่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ก็ได้ค่าประมาณที่มากกว่านะคะดังนั้นขอให้นักเรียนทำใบงานด้วยความตั้งใจนะคะ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอบทเรียนเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ